ค่ะ คุณสนิทมาทำไมที่นี่คะช่องเก้า
อ๋อ วันนี้เรามาร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดานะครับ เพื่อที่จะไปช่วยซับความเศร้าของชาวแม่สาย ก็เราจากบริษัท Alpha Health and Beauty ประเทศไทยจำกัดนะ ร่วมกับ Silimed แล้วก็คลินิกประมาณ สิบสอง แห่ง
อืม
นะฮะก็มาร่วมบริจาคในโครงการ สองร้อย เต้าช่วยซับเศร้าชาวแม่สาย ให้องค์กรของคุณบุ๋มปนัดดานะช่วยไปนำเงินไปช่วยเหลือ เพื่อฟื้นฟูชาวแม่สายนะฮะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
นี่นะคะ ก็จะมีแบรนด์ต่างๆอยู่ตรงนี้
นี่นะคะคลินิก
ครับคลินิก
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคลินิก
ต่าง
ค่ะ
ต่างๆด้วยขอบคุณมากเลย
ๆว่า ครับหวังว่าคงไม่สายไปเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำโครงการฟื้นฟูอย่างที่ท่านเห็นค่ะ
ครับ
ก็เอ่อบ้านก็ยังพังกันอีกหลายหลังค่ะ
อืม
ใช่
แล้วก็ไหนจะเครื่องมือทำมาหากินประกอบอาชีพ
ใช่
ค่ะที่ที่เขายังต้องใช้ชีวิตกันต่อค่ะ ก็ขอบคุณที่ช่วยต่อลมหายใจโดยใช้คำนี้เลยนะคะต่อลมหายใจให้กับชาวแม่สายนะคะ
อืม ครับ
ที่ได้รับความเดือดร้อนคือในพื้นที่คือเดือดร้อนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆ
อืม ครับ
อืม
เลยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ชาวแม่สายนะครับ
ขอบคุณ ค่ะ สู้ๆนะคะ
ครับ ครับเราคาดไว้สองร้อยคู่นะ
ค่ะ
แล้วคู่ละห้าร้อยบาทก็ได้เงินหนึ่งแสนบาท
โอ้ซึ่งซึ่งคนทำหน้าอกกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะครับ
จริงๆแล้วเยอะกว่านี้นะ
ขอบคุณทุกท่านที่ทำหน้าอกค่ะ